สารละลายสูตรนี้มดปลวกแมลงปีกแข็งตายเกลี้ยงไม่เหลือ ฉีดโดนเห็นผลทันทีตั้งแต่ครั้งแรก หน้าฝนปีนี้ทำสูตรนี้ใช้เลยค่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่ต้นจะนำสาระอันเป็นประโยชน์มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ด้วยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เป็นช่วงที่มีประโยชน์มากมายสำหรับการเพาะปลูก และสิ่งอื่นๆในการดำรงชีวิตประจำวัน แต่สำหรับบางท่านก็อาจจะมีปัญหาที่ต้องเจอกับกองทัพของแมลงปีกแข็ง โดยเฉพาะท่านที่มีบ้านอยู่ใกล้กับคอกวัว หรือคอกควาย มีกองขี้วัว กองขี้ควาย รวมถึงสัตว์เลี้ยงอื่นๆอีกมากมายค่ะ แมลงปีกแข็ง หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวด้วงกระเบื้องนั่นเองค่ะ นอกจากจะต้องเจอตัวด้วงกระเบื้อง หรือแมลงปีกแข็งแล้ว ยังอาจจะต้องเจอปลวกเต็มบ้าน มดเต็มสวน เดี๋ยววันนี้ต้นจะนำวิธีการกำจัดด้วงกระเบื้อง กำจัดมด รวมถึงการกำจัดปลวก ให้ตายหายหนีกระเจิง มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปค่ะ ไปรับชมส่วนผสม วิธีการทำ วิธีการกำจัด พร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของสูตรนี้ ส่วนผสมที่ 1 ให้นำน้ำเปล่าใส่ภาชนะปริมาณ 1 ลิตรค่ะ ทำการผสมกับส่วนผสมที่ 2 นั่นก็คือ ผงซักฟอกปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ผงซักฟอกคือเกลือของกรดซัลโฟนิก มีคุณสมบัติช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกทั้งหลายได้เช่นเดียวกับสบู่ค่ะ ส่วนผสมทั้งสองอย่างที่ได้เป็นสูตรที่ 1 ซึ่งเป็นวิธีการกำจัดแมลงปีกแข็ง หรือที่เรียกว่าตัวด้วงกระเบื้อง แมลงปีกแข็งที่ว่านี้อาจจะก่อให้เกิดผื่นคัน โรคผิวหนัง หอบหืด หากถูกขีดข่วนให้รีบล้างแผลให้สะอาดด้วยสบู่ ส่วนการกำจัดด้วงกระเบื้องทำได้โดย ให้นำสารละลาย น้ำผสมผงซักฟอกที่ต้นกำลังคนอยู่นี้ใส่ในกระมัง นำไปวางไว้ใต้ดวงไฟนอกบ้าน เพื่อดักแมลงปีกแข็ง เมื่อแมลงปีกแข็งมาเล่นไฟจะทำให้หล่นมาแล้วจมน้ำตายได้เลยค่ะ หรือจะนำส่วนผสมที่ได้ใส่ขวดฟอกกี้ แล้วนำไปฉีดพ่นตามแหล่งเพาะพันธุ์ก็ได้เช่นกันค่ะ และนี่คือสูตรที่ 1 สูตรกำจัดแมลงปีกแข็ง ลองทำดูค่ะ มาถึงสูตรกำจัดปลวกกำจัดมด ซึ่งเป็นสูตรที่2ค่ะสำหรับสูตรกำจัดปลวกกำจัดมดนี้ ให้เติมเกลือลงไป1ช้อนโต๊ะ ซึ่งเป็นส่วนผสมที่3 นอกเหนือจากสารละลายผงซักฟอกนั่นเองค่ะ จากนั้นให้คนส่วนผสมทั้ง3อย่างละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ และมาถึงส่วนผสมที่4 ซึ่งเป็นส่วนผสมสุดท้ายนั่นก็คือน้ำยาล้างจานค่ะ ปริมาณที่ใช้น้ำยาล้างจาน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วคนส่วนผสมทั้ง4อย่างให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำยาหรือสารละลายที่เอาไว้สำหรับกำจัดมดกำจัดปลวกกันเลยค่ะ วิธีการใช้สามารถใช้ได้2วิธี 1. เทน้ำยาหรือสารละลายที่ได้ใส่ขวดฟอกกี้ เพื่อนำไปฉีดพ่นมดปลวกกันได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ทดสอบให้เห็นกันแบบจะๆเลยค่ะ แค่ฉีดน้ำยา หรือสารละลายที่ได้ไปโดนตัวมด มดก็จะตายทันทีเลยค่ะ ว้าว วิธีการใช้ที่2 นำสารละลายที่ได้ไปราดรดจุดเพาะพันธุ์ จุดที่มดชอบมา หรือจุดที่เป็นจุดรังมดได้เลยค่ะ ความถี่ในการใช้สามารถที่จะใช้ติดต่อกัน 3-7 วัน จนกว่าจะไม่เห็นมดหรือปลวกอยู่ในดินค่ะ สารละลายสูตรนี้มดปลวกแมลงปีกแข็งตายเกลี้ยงไม่เหลือ ฉีดโดนเห็นผลทันทีตั้งแต่ครั้งแรก หน้าฝนปีนี้ทำสูตรนี้ใช้เลยค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ ต้นหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกๆวัน เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ